ทุกคน เราจะมาพาดูการใส่เหยื่อนะคะ หลังจากเราติดตั้งสถานีเสร็จ ตอนนี้ก็จะเป็นการที่จะใส่เหยื่อลงไปค่ะ เหยื่อเราก็จะผสมของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะใส่ในกล่องเพื่อที่จะให้ปลวกเขาเข้ามากินนะคะ เป็นการติดตั้งที่ถ้ามืดเท่าไหร่ก็ยิ่งดีสำหรับที่เขาจะเข้ามากินได้นะคะ บ้านนี้จะเป็นค่อนข้างเป็นไม้ ไม้ปูนผสมปูน ขึ้นหลายจุดและเราเลยต้องติดตั้งไว้หลายจุดค่ะตามวงกบนะคะ ตอนนี้เขากำลังกินถึงวงกบ ถึงฝ้า เราก็จะทำการปิดกล่องให้สนิทนะคะ ในห้องน้ำ อันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นเหยื่อนะคะ เพราะว่าจะค่อนข้างปลอดภัยกับคนผู้อยู่อาศัย เขาจะไม่ได้กินเคมี เราจะไม่ได้ใส่แน่นเกินไปนะคะ ถ้าหากว่าแน่นปลวกเขาก็จะไม่เข้ามากินนะ จะใส่แบบพอดีพอดีอันนี้เราก็จะพามาดูอีกจุดหนึ่ง ส่วนใหญ่จะกินพวกวงกบหมดเลยค่ะ ในห้องน้ำตรงนี้จะเป็นจุดที่เยอะที่สุดเลย เพราะเขาขึ้นฝ้าแล้วค่ะ เราทำการใส่เหยื่อเข้าไปแล้วประมาณอีกสองอาทิตย์เราก็จะมาติดตามผลงานของเรา